สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน รายการเพื่อนคู่คิดวันนี้นะครับจะเสนอวิธีการทำปุ๋ยครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเราจะซื้อปุ๋ยวิทยาศาสตร์กันมาใส่ต้นไม้ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราใส่มากไปเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ตาย หรือดินเสื่อมสภาพเร็วนะครับวันนี้รายการเพื่อนคู่คิดก็เลยจะเสนอวิธีการทำปุ๋ยแบบง่ายๆครับ ติดตามชมได้เลยครับ
อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์เรานะคะ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆก็เช่นเดียวกันค่ะ ล้วนแต่ต้องอาศัยแร่ธาตุที่เราเรียกกันว่าปุ๋ยมาช่วยในการเจริญเติบโตเพื่อให้ออกดอกออกผลเช่นกันนะคะสำหรับปุ๋ยบำรุงต้นไม้ที่เราจะทำเองนี้ หากันได้ง่ายๆ จากพวกเศษผงเศษละอองที่เราได้จากการทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็ยังมีพวกกากใบชา เปลือกกล้วย หรือแม้แต่เปลือกถั่วลิสงก็ทำได้เช่นกันค่ะ ปุ๋ยที่เราทำจากเศษฝุ่นละอองต่างๆนะคะ เราทำได้ง่ายๆ โดยรวบรวมเอาเศษผง เศษฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปฝังเอาไว้ใกล้ๆสวนผัก สวนดอกไม้ หรือโรยรอบๆโคนต้นไม้ เพียงเท่านี้เศษฝุ่นผงละอองเหล่านั้นนะคะ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยอันโอชะของต้นไม้ต่อไป สำหรับกากใบชานั้นนะคะ ก็สามารถนำมาทำปุ๋ยได้ด้วยวิธีการที่ง่ายๆเช่นกัน โดยนำเอากากใบชาที่เหลือจากการชงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปวางไว้ที่โคนต้นไม้ กากใบชาก็จะกลายเป็นปุ๋ยได้เช่นกัน ส่วนเปลือกกล้วยนั้นหลังจากรับประทานแล้วก็ให้นำเอาเปลือกกล้วยมาวางทิ้งไว้ที่กระถางดอกไม้ นานวันเข้าเปลือกกล้วยก็จะกลายเป็นปุ๋ยได้อย่างดีทีเดียวค่ะ นอกจากเปลือกกล้วยแล้วเปลือกถั่วลิสงก็นำมาทำเป็นปุ๋ยได้เช่นกัน โดยนำเอาเปลือกมาโรยรอบๆโคนต้นไม้ เปลือกถั่วลิสงนั้นนะคะ นอกจากจะเป็นปุ๋ยได้ดีแล้ว ยังมีคุณสมบัติพิเศษ สามารถอุ้มน้ำได้ดีอีกด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ยุ่งยากเลยสำหรับการให้อาหารของต้นไม้ รู้วิธีทำแล้วก็อย่าปล่อยให้ต้นไม้ที่คุณปลูกมากับมือ ต้องเฉาตายไป เพราะคุณไม่ดูแลนะคะ
นอกจากจะช่วยทำให้ต้นไม้คุณงามแล้ว ยังสามารถปรับปรุงดินให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ คุณสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพจำกัดสำนักงานใหญ่สีลมครับ แน่นอนครับ คุณสามารถทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวคุณครับ สวัสดีครับ